สวัสดีทุกท่านยามดึกเนาะวันนี้นะครับผม ห้าทุ่มกว่านะครับผม ของวันคืนวัน เอ วันอังคารนะครับผม ที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอันนี้กำลังทำการเก็บ รังไหมนะท่านหรือว่าจกจ่อเนาะนะครับผม เก็บฝักหลอกที่จะทำพันธุ์นะครับผมอันนี้คือเป็นไหมที่เราคัดทำพันธุ์ไว้นะครับผม เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวจะมี รอบนี้มีพันธุ์พื้นบ้านนางน้อยนะครับผม นางน้อยทับทิมสยามแล้วก็มีพันธุ์หนาแว้นะทุกท่านแล้วก็จะมีพันธุ์เสริมอีกอยู่นะครับผมอีกสองสามสายพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวมีพันธุ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ ประกาศให้สั่งจองนะครับทุกท่านเพราะว่าจะจัดส่งไล่ๆเรียกกันนะครับผม จอมันเก่าเนาะก็เริ่มผุไปนะครับผม อากาศร้อนมากนะครับทุกท่านบ้านเรา